มาแน่ มิสแกรนด์พะเยา ยืนยันซุปตาร์พิเศษเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว จากกรณีมิสแกรนด์พะเยาประกาศเปิดตัวแขกรับเชิญพิเศษในรอบ final ดึงเอาซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกมาร่วมงาน โดยที่ฮือฮาสุดๆคือเซียวจ้าน กัวฟู่เฉิงพระเอกจีนชื่อดังและเหล่าพระเอกแถวหน้าของเกาหลีอย่าง อีดงอุก เรน เซียซือเหมือนนางเอกหนังทีวีบีและมิสฮ่องกงปี 1997 มาร่วมในงานด้วย โดยในการประกวดมิสแกรนด์พะเยารอบ final 2024 จัดในธีม Hollywood Red Carpet ทาง PD มิสแกรนด์พะเยาได้แถลงรายชื่อแขกรับเชิญพิเศษมีซุปเปอร์สตาร์เอเชียจำนวนมากเข้ามาร่วมงาน ในงานแถลงข่าวมิสแกรนด์พะเยา 2024 และคนที่ทำให้เกิดกระแสฮือฮาอย่างมากคือ เซียวจ้าน อีดงอุก เรนและกัวฟู่เฉิงที่มาร่วมงานในไทยด้วย โดยเซียวจ้าน เรนและกัวฟู่เฉิงได้รับเชิญมากเป็นแขกรับเชิญพิเศษ Special Guest ในขณะที่อีดงอุก ได้รับเชิญมาทำหน้าที่เป็นกรรมการ จัดตัดสินมิสแกรนด์พะเยารอบ final 2024 ในวันที่ 17 ธันวาคม 2566 นี้ ทางเพจมิสแกรนด์ได้โพสต์ว่า Welcome เซี่ยวจาน เซี่ยวจานและอิงฟ้าชาลอตพบกันรอบ final show วันที่ 17 ธันวาคม 2566 ณ MGI Hall ปล.เซ็นสัญญาเรียบร้อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรายละเอียดการขายบัตรรอติดตามที่หน้าเพจมิสแกรนด์พะเยาเร็วๆนี้ มาแน่เก็บเงินรอไว้ได้เลยจ้า ทว่าใน X Twitter ได้มีกระแสจากทางแฟนคลับของเซียวจ้านว่าสอบถามรายละเอียด และอยากได้รับการยืนยันว่าเซียวจ้านจะร่วมงานของมิสแกรนด์พะเยาในไทยจริงหรือไม่ จึงได้มีการสอบถามไปยัง กุ้งอ้วน แฟตชริม account ในเวยป๋อที่สามารถยืนยันข่าวลือต่างๆ ของเซียวจ้านได้จากการติดต่อกับสตูดิโอของเซียวจ้านโดยตรง ซึ่งทาง account กุ้งอ้วนได้โพสต์ในเวยป๋อ ว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่ไม่จริงและขออย่าหลงเชื่อ ซึ่งทางด้านเพจมิสแกรนด์พะเยาได้โพสต์ชี้แจงอีกครั้งยืนยันว่ารายชื่อศิลปินที่ประกาศไปคือศิลปินที่ ได้เซ็นสัญญากันแล้วเตรียมเปิดขายบัตรให้รอติดตามได้ ตอนนี้ IB เพจระเบิดแล้วเจ้าบัตรรอบ prelim บวก final จะประกาศให้ทราบอีกครั้งนะเจ้า สำหรับศิลปินที่ประกาศไปคือรายชื่อศิลปินที่ได้เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว โปรดรอประกาศการขายบัตรเร็วๆนี้เจ้า ขอบคุณมิสแกรนด์พะเยา